ที่ผมทำงานด้วยในกองทัพมูลนิธินะครับ ก็คือเฮียหัวโตคนเดียว นะครับ คนเรานี่นะครับ หายใจตามปกติต้องหายใจที่ท้องอย่างเดียว หายใจที่ท้องไม่ได้หมายความว่าอากาศมันเข้าสู่ท้องคุณ มันหมายความว่าคุณสูบไซลิงรู้จักไซลิงหลอดฉีดยาไหมครับ พอคุณสูดเข้านี่นะครับคุณคุณดึงไซลิงนี่นะครับ มันจะเกิดสุญญากาศและอากาศก็จะเข้าไปบังเอิญลืมซื้อแบบจำลองปอดมา <laughs> ลืมจริงๆนะครับ ว่าจะซื้อหลายครั้งแล้ว ทีนี้ ไอ้ไซลิงที่เราสูบนี่นะครับ มันก็คือไดอะแฟรม ที่มันอยู่ระหว่างลำไส้และ ช่องว่างปอดทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงไดไดอะแฟรมลงนี่นะครับ เราจะต้องใช้กล้ามเนื้อท้องให้ท้องมันพอง นะครับ เมื่อท้องมันพองมากที่สุดแล้วนะครับ ดันไปถึงก้นขบเลยนะครับ กล้ามเนื้อจะดันถึงก้นขบและแผ่นหลัง แต่คนปกติถ้าไม่เคยทำอ่ะทำไม่ถึงหรอกครับ ผมฝึกอยู่ตั้งนานกว่าจะถึงนะครับ เรา ลองทำท้องพองสิครับ ลองทำท้องพอง อ่าหายใจเข้าท้องพองครับ หายใจออกท้องยุบเขมวท้องครับ เนี่ยครับ เราเขมวท้องอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นการนวด อวัยวะ ทั้งห้าเนี่ยนะครับ ตั้งลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก ตับถุงน้ำดีอะไรเนี่ยนะครับ มันก็อยู่บริเวณนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นคนเราหายใจทั้งบนครับ คุณครูสอนมาหายใจเข้า คุณต้องยกซี่โครงสามสองซี่ให้ฉีกออกจากกัน หนึ่งใช้พลังงาน สอง อากาศเข้าแค่นี้ครับ หนึ่งส่วนสาม เพราะเขาบอกว่าคนเราหายใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันนี่นะครับ เรามีสติเมื่อไหร่เราเฮ้ยตอนที่เราหายใจอยู่ที่ท้องหรือเปล่า ผมฝึกอยู่ตั้งสองวันนะครับกว่าจะได้ คุณกินเดินขี้เยี่ยวทุกอย่าง คุณต้องหายใจที่ท้องอย่างนี้ครับ อย่าไปยกอันนี้ขึ้น ยิ่งคนเครียด มันหายใจตรงนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับ เวลาคุณเครียดเนี่ยเฮ้ยมันเป็นงี้หายใจอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องหายใจที่ท้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ผมจะถามตอนนี้หายใจอยู่ที่ท้องเปล่า <laughs> แล้วเราจะมีสุขภาพดีนะครับ เพราะว่าการหายใจที่ท้องอยู่ตลอดเวลาเป็นการได้รับออกซิเจน เต็มที่นะครับ ท่าแรกง่ายๆครับ ทำให้สมองปลอดโปร่งและเลือดลมเดินถึง ปลายมือปลายเท้าและปลายหัว เราต้องหายใจยาวๆครับหายใจยาว อายุยืน และในท่านั่ง คุณต้องไม่นั่งพิงครับ การนั่งพิงคือหนึ่งคนขี้เกียจสองคนไม่แข็งแรงสาม หลอดลมนี่นะครับ มันไม่ตรง เพราะว่าเวลาเราเดินเหมือนกันครับเราเราอย่าเดินอย่างนี้ครับเดินอย่างนี้หลอดลมไม่ตรง มันต้องเดินเก็บคางตามท่ามาตรฐานไทเก๊กครับ ไอ เอส โอ ใช่ไหมฮะต้องเก็บคาง
<laughs> ถูกต้อง
มี ไอ เอส โอด้วย
ทีนี้ เส้นทุกเส้นนี่นะครับ อย่างหมอจีนเขาดูมาครับเขาดูตั้งแต่พุงรูปร่างสีผิวกลิ่น อะไรนะสายตา ผิวหนังทุกอย่างเขาก็รู้แล้วคุณมีสุขภาพดีหรือไม่ดีถูกไหมครับตามหลักแพทย์จีนแลบลิ้นให้ดูหน่อยแม่หน่อยเขาก็รู้แล้วนะครับ และดูจริงๆก็คือ พลังเสียงครับ คนแข็งแรงจะมีพลังเสียง นะครับ เพราะว่าชี่ประกอบไปด้วยอากาศ เลือดอาหาร นะครับ และรวมเป็นพลังงานสนามแม่เหล็ก เพราะว่า เส้นเลือดเราเหมือนกับเส้นไฟฟ้าครับ ลวดขดลวดในไฟฟ้ามอเตอร์ ถ้าเราทำให้มอเตอร์มันหมุนตาม ไฟฟ้าสอดคล้องกับไอ้ใบพัดกับสายพาน นะครับ คุณหายใจ สอดประสานกับท่าทางที่คุณทำ นะครับ เลือดลมทุกอย่างมันจะหมุนเวียน ไปในกระแสน้ำทิศทางเดียวกัน มันจะเกิดพลังสนามแม่เหล็กนะครับ ลองไปเปิดใน เอ่อเข้า Google นะครับพลังภายในนะครับมันจะมีวิดีโอชุดหนึ่ง วิดีโอชุดนั้น จะเป็นคนแก่ๆ แก่มากแล้วนะครับ แล้วเขาก็ให้ชายหนุ่มเข้ามาทำร้ายเขา นะครับคนแก่ๆพอเข้ามาปุ๊บ เขาก็ผลักไปตึ้งไอ้นี่กระเด็นเลยครับ ตึ้งไอ้นี่กระเด็นเลยครับ คนนั้นเขาสามารถ ฝึก ลมหายใจและ ท่วงท่าเขาเพราะโอ้โหพวกนี้มันลำมันลำกันทั้งวันครับ ลำกันทั้งวันจน จนเลือดลมและอันนี้สอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีพลังสนามแม่เหล็กในตัว นะครับ หรือมีหมอจีนคนหนึ่ง สอนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับใช้แค่สองนิ้วเท่านั้นเองยกตัวตัวเองได้ทั้งๆที่กล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับ พวกนี้ก็คือพลังสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งคนพวกนี้ต้องฝึกเอานะครับบางคนเขาฝึกอย่างนี้ครับเขาฝึกให้มือมันอุ่น นี่นะครับ ให้มือมันอุ่น เนี่ยเล่นมันอยู่ทั้งวันเนี่ยให้มันอุ่นมันร้อนมันร้อนนะครับถ้าใครทำร้อนได้ ทีนี้ก็ไปอังเลยครับสมมติว่าคุณปวดอะไรล่ะใช่ไหมครับเขาก็จะเอาไปอังสมมติว่าปวด ปวดกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับหมอก็เลยรักษาเขาก็จะคำเท่านี้เอง นะฮะ เขาก็จะรับพลังอันนั้นได้โดยความรู้สึกเขา นะครับ มันก็เหมือนกับคุณรับความเย็นได้ในอากาศในขณะนี้นะครับ พลังสนามแม่เหล็กก็เหมือนกันครับ พวกนั้นเขาก็รับพลังกันได้นะครับ หรือกราวิตี้แรงโน้มถ่วงอย่างที่ ท่านรักทำให้ดูแต่ผมทำไม่เป็น ผมทำเหมือนคนใกล้ตาย อันนี้เขาเขาทำชำนาญเขาผ่อนคลายเก่งกว่าผม เดี๋ยวผมจะทำ ไอ้หนุ่มหมัดเมาให้ดูครับ